ไหนนะ
นั่งถือให้สักหน่อยก็ไม่ได้
ตองอูมีครูมวยด้วยเหรอวะ
มีดิจ้า
เฮ้ย นี่ถึงขนาดเอาครูมวยมาสอนกันข้างเวทีเลยเหรอวะเนี่ย
เอาแน่นอน
ไหนขอดูครูมวยหน่อยดิ
ก่อนจะดูครูมวยดูโคตรมวยก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เอาโคตรมวยออกมาโคตรมวย แห่งตองอู
โอ้โห
โอ้ย ผู้ใหญ่กว่าเยอะ
อ่ะ
นี่เป็นไง
เออ
เต้นปลุกใจเว้ย
นี่ มีทั้งโคตรมวยและครูมวย นี่โคตรมวยโคตรมวยนี่นี่
รูปร่างมันดุจังเลยวะเฮ้ย
ติ๊ก โคตรมวยมาจากบางจาน
อัน อันนี้ครูเหรอ
โอ้
มึงก็ยืนไม่ระวังตัว
ปิดเว้ย
อันอันนี้ครูเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ครูอันนี้โคตร
อันนี้โคตร
โคตรมวย
และไหนครู
นี่ครูอยู่นี่
เฮ้ย โอ้โหนี่ครูมวยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห
มันเตรียมตัวนานมาก
ครูมวยเป็นไงเนี่ย
ครูมวย
เฮ้ยครูมวยแล้วโชว์อะไรได้บ้างครูมวยเนี่ย
ชูงู
ครูมวยโชงู ถั่วโพก ครูมวยโชงู
อืม
เฮ้ยโหรูปร่างมึงเป็นรองเขาแล้ววะ
อะไร
ดูหุ่นฝั่งโน้นเนี่ย
ใครครูชก
นี่คู่ชกอยู่นี่คู่ชกอยู่คนนี้นี่นี่คู่ชกเป็นไง
ไม่ทะลักมือหรอก
ไม่ขนามือหรอกโอ้
ไอ้ป๊อก
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ
บอกอยากจะบล็อก
ไอ้ป๊อกภาษาพม่าบ้านกูเนี่ยหมายถึงว่า ไอ้กระจอก ป๊อกไอ้กระจอก
ถ้าอย่างนั้นเชิญนักมวยทั้งสองครับก่อนที่จะชก
นักมวย
เป็นประเพณีของนักมวยแล้ว
ครับผม
จะต้องไหว้ครูก่อนชกเชิญนักมวยทั้งสองครับกลางเวทีครับ
ครูครับ เชิญลำมวยกลางเวทีครับครู
ปีปีมวยครับไหว้ครูหน่อยครับไหว้ครู เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ชกมันเป็นลีลาการไหว้ครูของเขา
เป็นลีลาเป็นลีลา
เออ เสียงบรรเลงเพลงปีมวยครับตอนนี้
อย่าเพิ่งตีกัน
นักมวยทั้งสองครับ
นี่ครูมวย
โชว์ประเพณีการไหว้ครู นี่โอ้โหครูกับลูกศิษย์ เหมือนกันยังไงอย่างนั้นเลยเว้ย นักมวยจากตองอูและพุกามครับนี่เฮ้ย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  มันเรียนมาจากไหนวะเนี่ย
เออเป็นศิษย์เป็นครูกันไง
ปากิจ ปากิจเป็นครูเหรอเนี่ย
แม่
โอ้นี่ครับ
เป็นศิษย์เป็นครู
ไหว้มุมไหว้มุม
เออ
แล้วลูดเชือกมาครับฝ่ายแดง ว้าวมาเจอกันกลางเวทีทำไงโอ้โหอ่อนน้อมถ่อมตน ลอดแขนครับ ไหว้อีกมุม นี่ ที่ท่วงท่วงท่าและลีลาการไหว้ครูครับจากสมัยเก่ามาเจอกันกลางเวทีอีกแล้วทำไง โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะครูอะไรเนี่ย พอก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยครูทำอะไรเนี่ย
ก็คุณไปขวางเขาว่า
แล้วมันไม่รอดไปล่ะ
ตัวกูกูหรือเปล่า
ตัวตัวกูเปล่า
วิ่งไปหาเลย
ไม่พร้อมครับ
อ้าว พอจะชกแล้วไม่พร้อม
เดี๋ยวนี้จะเล่นอะไร ตั้งแต่โตขึ้นเขาห่วงเรา
อาเชิญนักมวยสองคนกลางเวทีครับเฮ้ยไอ้หนู เดี๋ยวเราให้เกียรติเลย
เดี๋ยวขอให้อาจารย์ผมถอดมงคลก่อน
อ๋อ ถอดมงคลก่อน
อาจารย์ถอดมงคลครับ
โอ้นี่ครับเป็นการถอดมงคลว้าว
แม่
ถอนมงคลหรือถอนต้นลัง
เออ
แม่มันเป็นเจ้าของคณะมันนึกจะเล่นอะไรก็เล่น
เอามาถอดมงคลก่อน
ครับผม
ตั้งใจสู้นะลูกนะต่อยให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ไป
เออ เออ
ลูกไป
นั่นรางวัลกูครับ
อ๋อ เห็นบนหัวไอ้หนูให้พี่เขาถอดมงคล
ไม่ใช่นักมวย
ยืนหัวไป
ตั้งใจตั้งใจไป
เออ
เออสู้ให้เต็มที่นะเว้ย
อ่ะ ไอ้หนูให้เกียรติเลย
อะ
ร้องเพลงชาติก่อนเลย
ผมเดี๋ยวผมเป็นต้นเสียงให้
อ๋อนี่
เพลงชาติผู้กามเอ้ยเพลงชาติตองอู
ตองอู ไอ้หนูยืนเคารพเพลงชาติเขาด้วยลูก
ผู้กามก็ต้องให้ความเคารพด้วยนะฮะ ใครฉีดน้ำหอม
เดี๋ยวนี้ติดหล่อแล้ว
น้ำมวยสำอาง
ต้องฉีดน้ำหอม
นี่คามาลาคาดิ โนซีมาลีกะลาเจลงเจลงเจลงเตเมซีคาลีกะซาปาลีแดนเซอร์สอนรามบาลากา
เฮ้ย
ฟงหนีมาอีโช
ไปดูคนไหนเข้าวะเนี่ย
สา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 
เฮ้ย
ไอ้กาบอดีสี่กอลาก็ว่าเจคือ
ไปเข้ามุม
ลีซามาลากะสุ
เฮ้ยไม่จบ ยัง
ลีซูมูลีทีซาลาโคสีจำไหมไหลสวยอโลซามีลีกาตะโกอามาซีกาแดนเซอร์สอนรามบาลากา
เฮ้ย
มาลิโซโกดีซา
คนไหนวะเนี่ย
ซาลีเสมาโลโกนี่อันนี้ก็นะมา อันนี้โซวะโอเปกา โอวาเจ ลูหูมูลูมูฮิ
เฮ้ยยังไม่จบ
ลีหูโมโลโคลามีสาโลเคลามาลาซุยอลีโตลาอาลาปีชาอดันชีชาชีชาชีชา
เอฟซีสอนราม
บ้าละเฮ้ย
เสกกาสุด
คนไหนวะ
อะคนไหนวะอะเคไหนวะอะคนไหนฉันจะตาย อย่าโดกะมาเตคือ ลูคิวมลีกันเลย
อ้าวกูตีผิดแล้วเนี่ย
ผิดคนสิ
ตีผิดไม่ว่าวันนี้จริงจังด้วย
โอ้ขอโทษไม้มันหนัก
ไม่เป็นไรนะ
เพลงอะไรไม่จบสักทีนึงไอ้หนูร้องเพลงชาติให้เขาฟังเพลงชาติเราพวกกามเฮ้ยยืนกันร้องเพลงชาติเราด้วย พร้อมนะอ้าวสามสองหนึ่ง จบ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
กูยังไม่ทันโค้งเลยเนี่ย
เพลงชาติเราสั้น
หมดไวขนาดนั้น
เออมานักมวยกลางเวทีครับ ตามกติกาครับมวยทั่วไปครับห้ามต่อยใต้เข็มขัดห้ามกัดหูห้ามโกงห้ามต่อยกระจับ เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นก่อนดิเฮ้ยนักมวยใจเย็น
เฮ้ยไออาจารย์ไปช่วย
นักมวย
อาจารย์ไปช่วยอาจารย์ไปช่วยอาจารย์ไปช่วย แยกแยก
อ่า
นี่ทีเดียวอยู่แล้วนี่
ครู ยกที่หนึ่งก่อนจะชกเชิญพิตตี้ถือป้ายครับผม
นี่ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ชุดใหญ่โอนไวจัดเต็ม
มันเป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
ลอตเตอรี่ครับ นั่นครับ
จักรแลหนู
ท่านเห็นไหมที่หน้าของเขามีวงล้ออยู่ด้วย
โอ้จมูกเขา
นี่โอ้โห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  สวยมาก โอ้ยเข่า ปวดเข่าฮะ
ใครอะ
พิตตี้
พิตตี้เหรอ
เออ
ทำให้นักมวยกระชุ่มกระชวย
สภาพอย่างนี้ไปหามาจากสุสานมานะ
ไอ้ นี่มาจากโมเดลลิ่ง
ครับผม
ยกที่หนึ่งชกจากนี้นักมวยทั้งสองครับเข้ากลางเวที
เอาแล้วครับตอนนี้
เข้าไปตีเข่า
ไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตี
เราจะเตะขวา
ตี
เตะขวาเตะซ้ายเตะขวา
ต่อย
เขาเข่าเขาเขาวงในเขาวงในเขาวงในติดสองด้วยติดสองไปด้วยไปไปไป
มึงไปดูตู้ไหนก็ได้
นะ
ดูตู้ไหน
ตู้ดิเลก
ไม่รู้จักมวยตู้ชก ยกที่หนึ่งครับตอนนี้นักมวยเข้ามาแลกหมายกลางเวทีจดจดจ้องจ้อง น้ำเงินเตะซ้ายน้ำเงินเตะขวาน้ำเงินต่อยซ้ายน้ำเงินต่อยขวาฝ่ายแดงตัดสินใจปัดปัง มึงอย่าไปหยอกดิสู้มันดิ ฝ่ายแดงตัดสินใจปัดปัง ปัดปัง ปัดปัง ปัดปัด ทำอะไรอ่ะ
คุณน้ำบอกว่าอะไร
แยกไปเลย
คุณน้ำบอกว่าอะไรอ่ะ
ปัดป้อง
ก็นี่ปัดป้อง
มึงเป็นไซอิ๋วไงเนี่ยไม่ใช่
เอาไป
เดี๋ยวกูพากแล้วมึงทำอย่างที่กูพากกันนะเออชก ตอนนี้นักมวยทั้งสองครับเข้ามาชกกันกลางเวทีฝ่ายแดงเห็นจังหวะแล้วตัดสินใจทิ้งหมัดซ้าย ทิ้งหมัดขวา แล้วเข้าไป ว้า เป็นไรอ่ะ
ดวงกูหายไปไหนอ่ะ
แล้วมึงให้มันไปทำไมเล่า
ก็มึงบอกทิ้งหมัดซ้ายหมัดขวา
กูหมายถึงทิ้งไว้ในชายโครง
เอามันเอานวมไปแล้ว
โอ้โหแล้วนวมกูโกงน้ำหนักไปด้วยเนี่ย
เอาไงอ่ะ
เอายังไงล่ะมึงหลบหมัดมาให้ดีแล้วกัน
เอาเลย
เออ
เออ
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้ครับ
สู้มันเลย
น้ำเงินหลังจากที่ได้นวมโกงไปแล้วตัดสินใจเข้ามาเย็บซ้าย เย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวาใช้หมัดคู่
เฮ้ย
ว้าวกูไม่ต่อยมันน่ะ
เยี่ยมึงใส่อย่างนี้ต่อยยังไงอะ
หมดยกที่หนึ่ง เข้ามุมเลยเข้ามุมเลย
ทำด้วยหนูพักพัก
สุดยอดมาก
หายใจลึก
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
เป็นไงมั่ง
สู้ๆนะ
เอาหน่อยดิ
เป็นไงมั่ง
ต้องชนะดิ
เอาหน่อยดิวะ
รูปร่างมึงเป็นรองก็จริงแต่ว่า
เออ
ทางมวยมึงไปต่อขอเชิญพิตตี้ออกมายกป้าย
ใครเขาไปจ้างมันมา
เอ๊
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอีหนูอีหนู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีหนู
โอ้
เราพิตตี้ลูกเราพิตตี้
ทำไมเอาพิตตี้ท้องมาด้วยล่ะ
ตั้งการดีกว่ามวยกูอีก ไปเลย
น่ากลัวมากเลยนะ
ครับงอนไปแล้ว
เออ
แล้วใครจะมาชูให้งอนไปแล้วนะ
มาเชิญนักมวยครับกลางเวทีครับยกที่สองกำลังจะเริ่มต้น ชกยกที่สอง ตอนนี้ครับนักมวยทั้งสองคนเข้ามาแลกหมัดกันกลางเวที แดงเย็บซ้ายน้ำเงินเย็บขวาแดงเย็บซ้ายน้ำเงินเย็บขวาน้ำเงินในเมื่อกลัวพลาดท่าเลยตัดสินใจใช้หมัดสอยดาว
มาใจดา
เอ้ย เอาเลยเพื่อนนะ
ว
แฟบ
เฮ้ยอยากได้น้ำปลา
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย
หมัดสอยดาว
มันคนละสอยดาวแล้วหมายถึงสอยปลายคาง
เอาผมไม่รู้ว่า
เฮ้ยชก นี่ครับนักมวยเข้ามาแลกมากันกลางเวทีตัดสินใจเข้าคุกวงในกันจังหวะนี้ดูสิครับว่าใครจะได้จังหวะชิงดีชิงเด่นกันจังหวะนี้
เอามาแล้วเอามาแล้วโอ้ย
มุดไปมุดมามุดซ้ายมุดขวาดูสิครับว่าใครจะได้ จังหวะนี้ใครจะได้เปรียบใครจะเสียเปรียบ
君のとのチャルランジョリナロジゴロシリカルランジョシリナロ
เสียงอะไรนะแควกวะ
นกนกแสกอะนกแสก
อะไร เอามึงให้ให้เขาดูเลยดิให้ให้เขาดูหน่อยอะไรอะเสียงอะไรอะแควกอะไรอะ
กางเกงในกูขาดแล้วไอ้เหี้ย
เออไอเนี่ยอ๋อเป็นกางเกงในการแสดงนะครับเป็นมุก
กูจะพูดยังไงกับมึงวะ
อะไรนะอะไรนะ
ของไว้พันไว้เดี๋ยวหลุด
หมดยกที่สองเออเออทำไงแก้ไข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 เออเออแก้ไขไว้เออเป็นไร
มันล้างไข่ครับคุณนะ
มันล้างขายไม่ได้เออหมดยกครับแยกย้ายกันเข้ามุมด้วยครับเดี๋ยวพบกันในยกที่สาม
ล็อกเพื่อน
ก่อนที่จะชกเดี๋ยวขอเชิญพิตตี้ในยกที่สามออกมาชูป้ายครับ
ผมต้องไหม
เฮ้ย
ไวนะเราอะไวนะไวนะ
เฮ้ยมึงก็เอาคืนเขาไปดี
ฉวยโอกาส
อะไรอ่ะ
แหมพวกมึงก็เหมือนกัน
เอาป้ายไม้เขาถือ
เห็นของใหม่ไม่ได้
มันไม่เกี่ยว
ถามจริงนะต้องตอบด้วยก่อนออกจากบ้านมีคนทักว่าสวยมั่งป่ะ
ทำไมอะฮะ ก็มีอยู่บ้างแล้วพี่ล่ะ รักกันรักกันมาช่วยเฉยเห็นเห็นเหนื่อยแล้วก็เลยแบบมาช่วย
ให้เขาเล่นลิเกกันมานี่มานี่
โอเคสู้ๆฮะ
มา เฮ้ยมามานี่มาเกี้ย
โอเค
ทำอย่างก็เป็นเมียมึงอะ
บ๊ายบายนะ
บ้าปะเนี่ย
เออไอพวกนี้สตันไปเลยเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
นะนะ
ต่อสิลูก
ฮะ
มีชูป้ายอีกป่ะ
ไม่มีแล้วสิ
รู้ว่ามีอีกเอาน้องชุดส้มออกมานะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าชุดลายออกมาช่วยกันลุมกระทืบนะโอเคนะ
เออ
ชกยกสุดท้ายครับตอนนี้นักมวยทั้งสองอยู่กันกลางเวที
เอาลูก อึดใจเดียวลูก
แต่ในนั้นเองนักมวยจากตองอูได้ใช้ท่าฤาษีบทยาทำให้นักมวยจากผู้กามครับเกิดอาการเมาหมัด
เฮ้ย ระวังตัวด้วยเฮ้ย
เอาเลยเพื่อน
ในขณะนั้นที่ฝ่ายนักมวยกำลังจะเข้ามาน็อก
ระวังระวัง
น็อกเลยน็อกเลย
สายตาเขาเหลือบไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศ
ระวังระวังด้วย
ทำให้เขาละสายตาจากคู่ต่อสู้และพลาดท่าทำให้นักมวยฝ่ายแดงใช้ท่าบาทาลูกเท้า
เฮ้ย
ทำให้เขาน็อกไปในที่สุด
พ่อ
เห็นไหมครับจังหวะเมื่อกี้
จะชนะอยู่แล้วเนี่ย
อะไรนะ มองไม่ชัดใช่ไหม ถ้าท่านดูไม่ชัด เดี๋ยวเราจะการ replay ภาพให้ท่านดูอีกรอบครับไอ้หนู replay ภาพ ในขณะที่นักมวยจากตองอูกำลังจะเข้ามาน็อก
ระวัง
สายตาเขาเหลือบไปเห็นหญิงงามจากผู้กามกำลังถกขาอ่อนให้ดูทำให้เขาเกิดอาการเอือ เขาละสายตาจากคู่ต่อสู้ครับทำให้นักมวยจากผู้กามใช้ท่าบาทาลูกพา ทำให้เขาน็อกไปในที่สุด นี่ครับภาพกีฬามันๆชัดไหมครับ ข้างหลังไม่เห็นเหรอ โอ้ข้างหลังโบกมือกันเต็มเลยไม่เห็นใช่ไหม
นะนะนะ
ฮะ
ใครไม่เห็น
นู่นน่ะ นู่นนู่นเห็นไหมเนี่ยมือเนี่ยนู่นนู่นข้างหลังเย็นข้างหลังนู่นเลยอ่ะเดี๋ยวต่อพอกัน
ข้างหลัง อ๋อ
เห็นไหมเมื่อกี้
อ๋อไม่เห็นแล้วฮะ
เออ
ซื้อเก้าอี้ถูกก็ไปงี้เลย
เฮ้ยเขามาช้าไม่ได้ซื้อถูก
ไม่มาไวๆจะได้มานั่งดูข้างหน้าจะได้เห็นชัดอย่างเขา ตั้งใจดูนะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งรู้เปล่า เดี๋ยวถ้าไม่รู้เรื่องเดี๋ยวให้คันนี้พุ่งเข้ามาข้างในนะ
เอ้ย ไอ้หนูเชื่อนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาต้องสงสาร
ครับผม
ขนาดมวยไทยเนี่ยแอนตาซินเขายังจ่ายเข็มละห้าร้อย
ครับ
เดี๋ยวเองโดนบาทาเข้ามามากเดี๋ยวเขาต้องให้เข็มละห้าร้อยเหมือนกัน
ได้ตังค์อีกเหรอ
เออเดี๋ยวมีคนมาให้เชื่อนะดิ
มึงเหยียบให้เต็มที่เลย
เออ เดี๋ยวเราจะ replay ให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งหนึงครับภาพจังหวะเมื่อสักครู่นี้อะไรเพื่อนในขณะที่นักมวย
เอาเฮ้ยระวังตัวให้ดี
จากผู้กามกำลังเมาหมัดอยู่นั้น นักมวยฝ่ายน้ำเงินครับมองเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศเขาจึงเกิดอาการ นักมวยฝ่ายแดงครับเลยใช้ ท่าบาทาลูกพัด นี่เป็นแม่ไม้มวยไทยสมัยเก่าครับ เป็นท่าจากโบราณโบราณ ที่ใช้ น็อกคู่ต่อสู้ หรือคนไทยเรียกว่าบาทาลูกพัด ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุดครับ ชัดยังครับ
เอาเห็นเปล่า ขึ้นมาเล่นเองดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปเกี่ยวอะไรกับเขาลูก
ใจเย็นไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวได้เข็มห้าร้อยเดี๋ยวได้
เหม็นด้วยนะไม่มีสักเข็มเลยวันเนี้ย มายังมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ฮะ สองร้อยมีต่อราคา
มาไม่เต็มห้าร้อยด้วย
อ่ะแม่ อยากดู
เห็นไหม แม่บอกถ้าโดนแล้วได้
อ่ะมาแม่เขาอยากดูอีกรอบนึง
ไอ้หนูจังหวะสุดท้ายลูก บาทาลูกพาด
และนี่ตีนเหม็นด้วย
เข็มนี้รับไปสองร้อยบาท ชัวร์ ทำไหม แม่บอกค้าไว้ก่อนค้าไว้ก่อนแม่บอกค้าไว้ก่อน
แม่เขาดูสนุกนะ และสองร้อยสั่งเยอะจัง ผมครับแม่ อะไรนะ
แบ่งด้วยแบ่งไอ้คนถีบด้วยแม่บอก
ไม่ได้ไม่ได้แม่มันไม่ยุติธรรมแม่ แม่ไม่ได้มันไม่ยุติธรรม
เออแม่บอกคนถีบก็เหนื่อย
โอ้โห เชื่อไหม กูจำหน้าแม่คนนี้ได้ติดใจกูเลย ตรงไหนครับ ใครนะพี่บาส
อ๋อคนถีบได้
วาสนากูเฮ้ย เฮ้ยมึงนั่งให้กูถีบหน้าบ้างได้ไหม
อยากเห็นไหมล่ะ
ใคร
อยากเห็นไอ้นี่โดนไหมล่ะ
มันต้องโดน
เฮ้ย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 
เอ้ยเนี่ยเห็นไหมล่ะน้องเบล
โอ้โหวิซาบซึ้งซาบซึ้ง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับพี่พี่ทองที่คอใส่ไหมครับ
เฮ้ย
เขาก็ใส่อยู่อ่ะ
อะไรนะอ๋อไม่เป็นไรครับ
ติดที่เสื้อได้เลยครับติดที่เสื้อได้เลย
นี่หนังล้วนๆเลยนะ
อ๋อเหรอ
เป็นเสื้อหนังไง
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่ ของใครครับอันนี้
ขอบคุณครับ
ใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของใครเดี๋ยวเรียกให้ ที่
มึงเอาเบอร์ไปคุยกับพี่เขาไหมล่ะ
หาตัวไม่เจอ
เออ
เอาไงนะของใครครับ
เฮ้ยดูก่อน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 
ฮะ สามคน นักมวย
นักมวยสามคน
นักมวยมาลุกมา
เฮ้ย
นี่ไง
ใครนะฮะโอ้ยขอบคุณพี่ติ๊กครับพี่ติ๊ก มึงอยากได้พันหนึ่งไหม
โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยได้เกินแล้วเนี่ย
มึงอยากได้พันหนึ่งเปล่า
เกินห้าร้อยเลยเนี่ย
มึงนั่งให้กูถีบมึงมั่งดิ เดี๋ยวมึงได้เดี๋ยวพี่ติ๊กให้ พี่ติ๊กให้
จริงปะเนี่ย
อะไรนะ มึงมากับแม่คนนั้นปะเนี่ย เป็นไหนไรบ้า เออละ
ถือถือถือครับ ถือ
ติดหูได้เปล่า
เออ เดี๋ยวหูขาด
เอายังไงจะ